ครับกรารนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับผม มื้อนี้ก็มาย้ำเอาโค้งสุดท้ายนะปูเนาะปู
ไม่ย่ำล็อก
เป็นอันหวยที่ปล่อยออกไปนี่อันนี้เป็นอีหยังปูนี่เป็นล็อกบ่ฮู้นี่
ล็อกพิเศษ
อันนี้ล็อกพิเศษบ่ปู บ่ได้เขียนไว้เป็นหวยล็อกพิเศษ
ล็อกก็ล็อกพิเศษ
หวยล็อกนี้ ชุดนี้เป็นล็อกพิเศษ อันนี้เป็นอีหยังปูฝันบ่
แม่น แล้วล็อกพิเศษนี่
ฮะ อ๋อมี90มี06 60เอา คือเป็นจังซี่เป็นตัวกลับละปู ล็อกพิเศษ
โอเค เอากลับไปก็ได้ดอก
580ตัวนี้ตัวนี้580ตัวนี้
อืม
อันนี้ล็อกพิเศษนี่เด้
อืม
ล็อกพิเศษ เพราะว่าบ่ได้เขียนเอาไว้ เดี๋ยวลืมว่าเป็นล็อกอีหยัง
อืม ล็อกพิเศษเข้าพรรษา
ล็อกพิเศษเข้าพรรษาตัวนี้เดี๋ยวมันล็อกอีหยังปูนี่บังเอิญบ่คือฝันนี่ ผมก็ยัง
เอาลงคลิปจังไหนท่าน
จักแล้วผมก็ลืมว่า
โอ้ไก่
เออ
ลงคลิปไก่ตัวนี้
ไก่หยังปู
ไก่น้ำมนต์พร้อมตัวนี้
โอ้นี่ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์ทั้งไก่ทั้งขันน้ำมนต์ตัว
โอ้ครับผม ขันน้ำมนต์
อืม
เออขันน้ำมนต์
มันก็มีเท่านั้นตัว
อันนี้ล็อกพิเศษ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้มื้อย่ำล็อกพิเศษบ่ปู
มื้อนี้ล็อกกันเอาล็อก
ร่วมล็อก
เงินล้านลง
เงินล้านล็อกพิเศษรวมอยู่ในนี้เลยบ่ปู
อันนี้ล็อก ทั้งล็อกพิเศษทั้งล็อกข้ามเศียรทั้งล็อก ทั้งน้ำมนต์ทั้งฝัน
โอ
รว้มตัวนี้
รวมอยู่ตัวนี้
ตัวนี้คือของแท้คือจัง มา15งวดแล้วนี่
โอ้อันนี้15งวด
อันนี้15งวดแล้ว
ครับผมเดี๋ยวผมเขียนก่อนปู
อันนี้ล็อกเขาว่างหันละ
เดี๋ยวผมสิลืมอันนี้ อันเพิ่นเอิ้นล็อกหยังปูนี่
ล็อกเงินล้าน
ล็อกเงินล้านพิเศษ
บ่แม่นพิเศษ
ล็อกเงินล้านซื่อๆครับ
ล็อกเงินล้าน ในงวดที่15ของ
มี บน เป็นก่อน FC ครับ
อืม
บน83 84 83 84
อันนี้บนคือบนล่างคือล่าง
ครับ 73 74 7ไก่เห็นน้องปาดเนาะ วงกลมเอาไว้คือ83
83กับ74
83กับ74ล่าง 61 71 60
71 60 70
7
1
1 70 60 61กับ70วงไว้ก่อนนะครับ
จะเด่น
เด่
ล่าง
นบน 7 กับ
เด่น
8
7 กับ 8ล่าง
เด่นล่าง
0 กับ 1
0 กับ 1
<coughs> วิ่ง
วิ่ง 1 4 7
วิ่ง 1 4 7อันนี้คือเอาเลขข้ามเสียนลงมาวิ่ง
ครับวิ่ง 1 4 7นะครับเนาะอันนี้ล็อกเงินล้านมาล้านเปอร์เซ็นต์
มาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มาแน่ไม่พลาด
มาล้านเปอร์เซ็นต์ เอาซ้ำนี่แหละล้านเปอร์เซ็นต์ หลายหลาย FC งง <laughs> คือมื้อนี้ปล่อยเป็นโค้งสุดท้ายเลยบ่ปู่มีอีกบ่ปู่
ก็ บ่มีแล้วก็สิปล่อยเป็นโค้งสุดท้าย
ครับ
มาย้ำก็สิ
ฟันธงไปเลยฟันธงโค้งสุดท้าย
ฟันธงไปเลย โค้ง
คันแม่นนั่น
คันมาย้ำอีกก็สิย้ำล็อกเก่านี่ล่ะ
คันแม่นมากก็สิย่ำ ล็อกเก่า
แต่ว่าที่คัดออกมาเป็นตัวเป็นตัว
ครับ
ล็อกเก่านี่
ตัวล็อกเก่าต่องวดคลิปแรกมีตัวใดก่อนปู่คลิปอันใดก่อนปู่
ต่องวด
เลขขันน้ำมนต์
ต่องวดคลิปแรกนี่ก็คือล็อกเงินล้านพิเศษเนาะ
ครับ โลเป็นล็อกเงินล้านคลิปแรกเนาะปู่เนาะ
เป็นล็อกเงินล้านพิเศษ
FC กับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อโอ้ยใส่แว่นมันคือมืดแท้ <laughs> คนที่ตัวความ
ฝนสิตกพร้อม พญาลีขี่ม้ามักจ้อน
<laughs> ครับอันนี้
คือล็อกเงินล้านพิเศษ
ล็อกเงินล้านคลิปแรกนะครับเด้อ FC นะอันนี้เป็นคลิปแรกของปู่เนาะครับเนาะ
คลิปแรก มีเด่น
ครับเด่น209 809 โอ้ครับ
เด่น 809 เ
809ตัวเด่นนะครับเนาะ
ด่นบนเด่นล่าง
บัดนี้คลิปที่2ปู่บัดนี้
บ่คลิปที่สองก็คือ
เลขขันน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์บ่ได้ลงไว้บ่ได้ลงไว้
เลขขันน้ำมนต์อยู่นี่ครับ FC ครับ
เลขขันน้ำมนต์
ครับเลขขันน้ำมนต์อยู่กับแอดนะครับเนาะในลงไว้อยู่หลักฐานให้ปู่อยู่นี่นะครับเด้อ
บ่ได้ลงไว้
ครับเลขขันน้ำมนต์นะครับเนาะ2ตัวก็มี3639ครับ
เลขขัน
FC ครับ306 309 30 06 09 36 39ครับครับอันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ของปู่เนาะครับเนาะบาดนี้เลขฟันธงโค้งสุดท้ายครับ FC ครับ รวมล็อก ครับรวมล็อกหยังครับเพราะว่าเลขล็อกขามเสียนเอามาเป็นเลขวิ่ง แล้วก็มาเป็นตัวเด่นพร้อมบ่ปู
บ่
บ่โอ้
เด่นก็ต่างหาก
เด่นต่างหาก เด่นต่างหากเด่นนี่เป็นล็อกเงินล้าน
เด่นเป็นล็อกเงินล้าน
ครับเอา FC ครับ
เด่น0กับ1 ล่าง
อันนี้ ปูเขียนไว้เนาะครับเนาะคือมีสีเขียวสีแดงเต็มอยู่ละปู
ฝนตกเปียกเบิดเด้นี่ไปตากแดดมันก็เลย
โอ้ฝนตกเปียก <laughs> มันก็เลยละลายใส่กัน
มันก็ละลายใส่กันมั
โอ้ครับ
นเลยสะท้อน
FC เบิ่งได้บ่เนาะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกทีนึงนะครับเด้ออันนี้เป็นล็อกเงินล้านปูมั่นใจขนาดใดปูระหว่างล็อกเงินล้านกับ
ก็ล็อก
เลขขันน้ำมนต์นี่
เงินล้านกับล็อกพิเศษก็มั่นใจอยู่
ครับผม ครับ ครับ พิเศษมั่นใจอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันบ่ปู
มั่นใจ มันเป็นตัวเดียวกันเบิดมาคัดออกมาซื่อๆเพราะว่าก็เพิ่ง
ครับผม
ลงคลิปแรกอยู่ก็จริงแต่ว่า
อืม
การล็อกเขาบ่แม่นคลิปแรก
ครับอืม
ลงคลิปแรกอยู่ก็จริง
ครับ
แต่ว่าเอามาลงมา รวมๆกันเบิ่งว่า
อืม
ปีนี้มันสิเข้าบ่
ครับอืม
เข้าพรรษาปีเนี่ย
ครับ
คุปีก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
ครับ
ก็เฮ็ด
เออ
ไผเฮ็ดมันคุปีก็บ่ได้ลงคลิป
เออ ครับ
ปีนี้ก็เปิดโตแล้วก็ลง ลองเบิ่ง
ครับ
ส่วน
อืม
ล็อกพิเศษ
ครับผมอืม
แต่ว่าล็อกเงินล้านนี่ก็เข้ามาให้เห็นจะๆแล้ว2งวด3งวด4งวด
โอ้
15งวด งวดที่16เด้เนี่ย
15งวด โอ้ครับผมแต่ว่าเพิ่งได้ลง คลิปมาได้4-5งวดอีกบ่ปู่
บ่ ลงมาตลอดเด้อ
ลงมาตลอดบ่ล็อกเงินล้านนี่
แม่นแม่น
โอ้แต่ตอนนั้นปู่บ่ได้ตั้งชื่อว่าล็อกเงินล้าน
ลง บ่ได้ตั้งชื่อไว้ลงมาตลอด
โอ้ ครับผมครับผมอืม
นี่งวดที่16แล้ว
อืมงวดที่16ก็เด้อครับเด้อ FC ครับ
งวดที่16ล็อกเงินล้าน
อืม ครับอืม
คือจั่งมัน ตัวใดวงกลมไว้ก็
อืม
เล่นหนักแหน่
นั่นล่ะคือตัวเน้นมันบ่ปู่
เล่นหนักแหน่แต่ว่าก็
อืม
อย่าไปเชื่อปู่หลายเด้อวงกลมไว้มันก็ซื้อตัวกันไว้นำแหน่
ครับ อืม อืมซุมบ่วงกลมนี่เป็นตัวกันบ่ปู่
แม่นแม่นเป็นตัวกันไว้คือจั่ง0506หั้นล่ะ
ครับ ครับ
วงกลมไว้ตัวหนึ่งมันไปออกตัวหนึ่ง
เออครับผม
แต่ว่ามันก็ออกทั้งสามตัว
เออมันก็ออกคือเก่าอยู่
ออกคือเก่าอยู่แต่ว่ามันก็เน้นบ่ถูก
ครับอืม
คือจั่งว่าผู้เน้น
ครับ
เอาตัวหลังบัดนี้มันออกตัวหน้ามันเป็นจั่งซั้น
ครับอืมอันนี้คือร่วมมาเดี่ยวมาเป็นโค้งสุดท้าย อืม
เป็นโค้งสุดท้ายล็อกเงินล้าน
ครับ อืมแต่ว่าคันมาอีกเทื่อนึงนี่ สิมีแต่ตัวเลขบ่ปู่บัดนี้
สิมีแต่ตัวเลข
อืม
ของล็อกนั่นล่ะ
ครับ แต่ว่าตัวนี้ปู่ก็เลย
สิคัดออกมาแต่ละตัว
บรรยายให้ฟังอยู่ว่ามันเป็นของชุดนั้นชุดนั้น ครับ
นี่งวดที่แล้วมันออก62ล่าง
ครับ
62ล่าง
ชุดนี้
ชุดนี้
ครับ อืมครับผม
งวดที่แล้ว
อืม ออก62ล่าง
อืม
แม่นอีหลีอยู่ประวัติเน้น
อืม
62ล่างตัวเดียว
ตัวเดียว 6 15 15กับ62
ครับผม ครับ เน้นไฟสองตัว
เน้นไว้สองตัว
ออกตัวเน้นอีหลีบัดนี่
ออกตัวเน้น
อันนี้คือกันบัดนี้ครับพี่ซี่ครับ
อืม
เน้น61กับ 70บนก็เน้น83กับ74 นะครับเนาะ83กับ 74
อืม อืม มันก็พิจารณาเบิ่งตัวเน้นจะ
นะ
มีไว้ให้
ครับ
แต่ว่าก็ซื้อเบิดนั่นล่ะทั้งตัวเน้นตัวบ่เน้น
ครับ ครับกันไว้
กันไว้เพื่อ เราเน้นไว้เราไปซื้อหลาย
อ๋อครับ
จั่งซี้ ได้หลายใบแล้วเด้ว่าซั้น
ครับ
ก็หาซื้อตัวกันไว้นำเพื่อเอาทุนคืน
ครับ เอากันจักใบสองใบกันบ่ปู
เอาใบสองใบเพื่อได้ทุนคืนมาไว้
ครับผม
ถ้ามันพลาดมาก็อย่ามันหลุดเลย
ครับ ให้มันได้ทุนขึ้น
ให้มันได้ทุนคืน
โอ้ครับผม
มันเป็นจั่งซั้น
เอา FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ16งวดแล้วเนาะปูเนาะ
16งวด
งวดนี้งวดที่17บ่ปู
16 งวด
โอ้งวดนี้งวดที่ 16ผ่านมาแล้ว15งวดเข้าเต็มๆครับ FC ครับ
15 งวดแล้ว เข้าเต็มๆเลยบ่ได้
ครับ เอา
เข้าบนมันก็มีสิทธิ์เข้าบนได้เข้าล่างได้
ครับผม ครับ ครับผมคือ
ก็อย่าไปซื้อแต่บนตัด บนก็เป็นบนอยู่แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์
ครับมีสิทธิ์ไปได้เนาะปูเนาะ
ไปได้
ของบ่มีหากเนาะปู คือจังจอกอยู่ในน้ำหากยังบ่ถึงดินเพิ่นว่าไหลวนไปเวียนมาอยู่แม่นาที่วังน้ำ
อืม อืม
จักสิไปหยุดวงไดคันบ่มีงาไม้ไปกันไว้ว่าซั่น <laughs> อันนี้ครับฟังเพื่อเด้อครับเด้อ
อืม มันก็
FC ครับ <laughs> ครับผม
ไปลองเบิ่งไปลองเบิ่งนั่นแหละ
ครับผมอากาศขอบคุณปูหลายเนาะครับเนาะ ครับ
คลิปนี้ก็ขอเบิดลงส่ำนี้ล่ะเนาะเอา
ครับผมครับผม
แค่
ครับ
นี่ก็ขออายุวรรณะสุขะพลัง
ครับ
ให้ FC ทุกผู้ทุกคนหรือญาติโยมทุกผู้ทุกคนก็
ครับ
ให้ เฮงๆปังๆหมานๆร่ำๆรวยๆหายเจ็บหายจนสำบายดีเบิดไปเลย
ครับ ครับ สาธุสาธุสาธุ